สวัสดีจ้าแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 5 มี 2 มี 3 มี 9 มี 1 แล้วก็ 7 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 2 กับ 5 นะคะ เราก็มาเจาะ2กันนะคะ ก็จะมี 2 3 3 2 2 4 4 2 2 6 6 2 นะคะ ก็อย่าลืม 29 ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนเด่น 5 นะคะ ก็จะมี 5 2 2 5 5 3 3 5 5 6 6 5 นะคะ ก็จะมี 59 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 3 4 4 3 9 3 3 9 4 9 9 4 5 4 4 5 นะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี 4 4 6 6 5 5 นะคะ แล้วก็จะเป็น 3 3 นะคะ สำหรับท่านใดนะคะอยากเข้าห้องเรียนหนังสือนะคะ คณิตนะคะ SODASA นะคะ 8805 นะคะ 99 นะคะ ดอเด็กเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 29 26 53 56 59 นะคะ 54 แล้วก็ 3993 นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า